สวัสดีค่ะเพื่อนๆมิตรรักบอนสีทุกคน วันนี้ก็พบกับบ้านบอนสี FERN'S FARM อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางลูกไม้ค่ะ เห็นไหมคะลูกไม้ของเรา ตอนที่รับน้องมาน้องมีอยู่3ใบนะคะ ก็สายลุ้น ตอนที่รับน้องมาเห็นใบนี้ว่าน้องมีแววว่าน้องน่าจะสวย ก็เลยรับมาค่ะ พอมาเลี้ยงได้สักพักก็ น้องหลอดใหม่ที่ หลังจากที่รับมาก็คือใบนี้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย นี่เลยใบนี้ คือแบบว้าวว้าวมากเลยค่ะ คือ ดูสิคะลูกไม้ที่ ราคาหลักร้อย ซื้อมาต้นละไม่แพงเลย แล้วก็ มาเลี้ยงไว้แล้วน้องก็ ป้ายเห็นไหมคะ น้องป้ายเม็ดสีชมพู ใบนี้นะคะ น้องจะเป็นเม็ดชมพูหมดเลย แล้วก็เป็นสีแดง เป็นสีแดงแล้วก็ชมพู เม็ดชมพูกระดูกสะดือแดงนะคะ แต่ใบนี้ค่ะคือใบใหม่ล่าสุดนี่เลย หาบครึ่งใบเลยนะคะ แล้วก็ เม็ดสีชมพู ฝั่งนี้อีกด้านหนึ่ง เป็นเม็ดสีขาว เห็นไหมคะ ความมีเสน่ห์ของลูกไม้ เพื่อนๆคนไหน มีลูกไม้กันบ้าง มีลูกไม้กันเยอะไหม เอามา คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วน้องก็ ให้ลูกมาแล้ว เห็นไหมคะ เลี้ยงลูกไม้ก็ดีแบบนี้ค่ะ เพิ่งรับน้องมาได้2เดือนค่ะ น้องโตไวมาก น้องโตไวมากค่ะ 2เดือน การเจริญเติบโตจากที่มี หนึ่งใบนี้นะคะ แล้วก็2ใบนี้ เอ๊ะ หรือว่า2ใบนี้ แล้วก็3ใบนี้ค่ะ แล้วนี่ก็คือใบที่4ใบนี้คือใบที่5แต่น้องหลุดป้ายอยู่คือใบที่6ค่ะ เห็นไหมคะ ใบที่6มีนิดนึง แล้วก็ใบที่7ของน้องก็มาแบบนี้เลย นี่ค่ะ วันนี้เอามาถ่ายให้เพื่อนๆชมบน ลูกไม้นะคะ ขับรถไปเอฟไปก็คือต้นนี้แหละค่ะ น้องมีตำนาน พอดีช่วงนั้นบ้านบอนสี FERN'S FARM ลงไปปทุมนะคะ ก็เลย ดูไลฟ์สดไปด้วยขับรถลงไปด้วย เห็นแล้วไม่มีใครรับน้องเลย แม่ค้าเขาก็ ลดราคา ก็เลยเอฟไปค่ะ จอดรถเอฟเลยค่ะ ดูรากน้อง วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางน้องนะคะ เปลี่ยนกระถางจะให้น้องเป็น ตั้งแม่ ก็จะใช้กระถางเบอร์ 8เลยค่ะ เบอร์ 8เลยนี่ก็คือดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ใบก้ามปู จะเปลี่ยนกระถางให้น้อง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็นี่แหละค่ะ มาให้เพื่อนๆชมด้วยกันว่า ความมีเสน่ห์ของลูกไม้ น้องจะเป็นลูกไม้ที่อนาคตไกลหรือเปล่า เราก็ต้องมาลุ้นตอนน้องโตเต็มฟอร์มนะคะ ที่แน่ๆน้องให้ลูกมาแล้ว น่ารัก ถ้าน้อง ป้ายฮาร์ปทุกใบแบบนี้ก็คือ สวยมากค่ะ สวยมาก เห็นไหมคะ เม็ดชมพู สะดือแดง กระดูกแดง แล้วกระดูกโซนที่เป็นสีเขียวก็คือเขียวด้วยนะคะ ไม่แดง สวยดี น้องจะไม่แดงแบบ น้องจะไม่แดงเข้มนะคะ น้องจะ ออกโอรสหน่อยๆ นะคะ จะแดงก็ไม่ได้แดงแบบ นี้ทีเดียว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดินให้น้องแล้วก็เก็บเข้าตู้ก่อน เพราะว่า เดี๋ยวน้องเฉานะคะว่าไม่ได้เอาออกจากตู้ไว้ตอนคืนนี้มาเปิดตอนเช้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการเข้ามาชม คอยติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ติดตามว่าน้อง โตเต็มฟอร์มน้องจะสวยแค่ไหน แล้วก็ ถ้ามีจำนวนก็จะได้แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ